นำสมัยเจริญแล้ว
อ๋อ
ไม่สุขไม่เศร้า
ครับ
หัวใจผมก็แขนอยู่ทั้งฟ้า
เออ
อยู่บ้านมันงุดงิดมาเฮโลปอดกูดีวะ
มา กี่คนครับ
มาสองคนกับอันชุดดำทหารพรานนะทหารพราน
มาชุดดำทหารพราน
มาจาก
มารถอะไรครับ
มารถ
โอ้นั่นดิ
มอเตอร์ไซค์ครับ
มารถมอเตอร์ไซค์อ๋อ
ป้าดมาจากสุรินทร์มามอเตอร์ไซค์เลยวะตา
เอาสุรินทร์มาจากบ้านพานนี่
โอ้
สกลนคร
สุรินทร์ผมไป
บ้านพานสกล
สกลนคร
กวดงานผมเฉยๆผมเป็นหน่วยกรมศิลป์นะ
เป็นหน่วยกรมศิลป์มาตรวจงาน
ในบัตรผมก็เลย
ไหนครับขอชมหน่อยได้ไหม
ประชาชนก็มีแต่ว่าผมสำนักงานผม
ต้อง
อืม
นี่เลยบัตรเกิดผมก็เลย
บ่ไกลอยู่ติ
โอ้นี่อันนี้เป็นบัตร
เราโซ่บัตรเลยเนาะค่ะเนาะ
นายประสิทธิ์ทองดี
ครับแต่ก่อน
สำนักสงฆ์เนินหินทอง
อยู่
โอ้จังหวัดสกลนคร
ครับ
ถ่ายได้ไหมเนี่ย
ถ่ายได้
โอ้นี่ถ่ายเลยนะครับ
เราให้ถ่าย
นะฮะ
หลักฐาน
อยู่ เนาะตาเนาะเท่มากเลยตา
โอเคอ่ะ
นี่ครับ
ขอบคุณครับ
ขอดูอยากดูขอดูนะครับ
ขอบคุณค่ะคุณตา
ลุงให้ดู
นายประสิทธิ์ทองดีนะครับ
นี่นะครับ
คุณตา
นะครับ
นายประสิทธิ์
ชื่อ
ที่นี้อายุเท่าไหร่ครับ
ทองดี
อายุ65ครับ
65แล้วโอ้ยังหนุ่มอยู่นะนี่
นี่นะครับ ถ่ายให้
เดี๋ยวไปดูว่าคือ
ผมก็เลี้ยงควายอาชีพอะไรหน่วยกรมศิลป์
ตอนแรก เราเห็นใส่เสื้อจู่โจม
ยามต่อยมวยก็ต่อย
นึกว่าเป็น
อ่าฮะ
ต่อยมวยก็ต่อยตลอด
ทหารจู่โจมนะครับ
ตอนนี้ยังจะต่อยอยู่เหรอครับ
เอ้าปีกายนี่ผมก็ต่อยคุย
ต่อยที่ไหน
ต่อยบ้านผ่านตำบลกระมิ่นงานแข่งเรือผมต่อยเป็นคุย
โอ้โห
ศักดิ์สิทธิ์ลูกบรรพนผมนี่แหละ
ศักดิ์สิทธิ์ลูกบ้านโพน้
โอ ไป ตาเดินส้ม
ประกาศ 3-4 เดือนจึงได้ต่อยเพราะว่าชื่อผมเขาต้องประกาศเข้าเมือง
ให้เราเดิน
คนดัง
ตาเดินชมก่อนเนาะ
ส้มก่อนเนี่ยนะ
นักมวยศักดิ์สิทธิ์ลูก
โอ้นะ
เดินชมพญานาคก่อนเนาะ
บรรพน
ค่ะมาตาส้มด้วยจ้า
สุภาพบุรุษ
ผมเห็นที่ทีวีสวย
สวยไหมคะวันนี้สวยไหมคะมาเห็นแล้วสวยบ่
ครับ ไปดูเลยนะครับไปดู
จ้าตางามบ่ ตาแล้วสักผ้าอะไรอย่างนี้
นะครับถอดหมวกถอดรองเท้าเห็นไหมครับท่านมาจาก
มาจากไหนนะครับ
เมื่อกี้ดูบัตรแล้วดูไม่รู้ นะครับทำสักการะนะครับ โอ้
งามครับ
โอ้เขาไปกราบไกลๆเลย
วันนี้มีอะไรไหมครับ
หน่วยจู่โจมมาจากไหน
จู่โจมเนาะ
มีหน่วยจู่โจมมานะครับ
มีจู่โจมครับ
ไปปักบ้านหมดแล้ว
บ้านเนาะ
ย่างส้มเลยค่ะตา
จู่โจม
พญานาค ต้องถวายเจ้าที่เขาปักเทียนเก้าดอกทุกเก้าดอก เจ้าที่เขาบอก ครับเขาเป็นระดับอาจารย์ที่วัดสกล
ครับ
ถ้าสร้างพญานาค ถ้าสีอะไรเราต้มครอบเจ้าที่
ครับผม
เทียนเก้าทุกเก้า ปักเลย
หน้าองค์เลยเหรอคะ
ครับ ผมเป็นระดับอาจารย์ที่วัดสกล
เรา
ต้อง ต้องบะ วุ
ตาครับเรียกพี่ดีกว่านะผมก็อายุเยอะนะเมื่อก่อนทำงานอะไรครับโอ้โหใส่เสื้อจู่โจมครับ
หมอหนุ่มข้องใจอีกแล้ว
ทำงานก็ไปด้วยกรมเสีย
อ๋อโอเคครับ
กับตีมวย
โอ้
เดี๋ยวนี้ก็เขาติดต่อผมไปต่อยมวยเพราะว่ามัดขัวไม่ไป
ครับผม
ปีกายที่ไปอยู่อาวุธออกซ้ายที่มัดขัว บ้านนี้ผมซ้อมก็สอบดูมัดขัวไม่ไปเลย
ไปแต่หมัดซ้าย
อายุ65มัดขัวไม่ไป มันก็เลยต่อยไม่ได้นายกบอกว่าศักดิ์สิทธิ์ต่อยได้ไหม เอามันต่อยไม่ได้ อาวุธออกซ้าย
ลองกาดให้กาดให้
กาดที่ครับ
กาดมวยหน่อย กาดมวย
ครับเอางี้ว่า
นี่
เดี๋ยวผมเป็น
ยกแรกมันจะกาดสูง
ครับ
ถ้าผมต่อยยกสองมาแล้วผมจะเปลี่ยนไม่มวยอย่างนี้ ครับ
อันนี้เดี๋ยวผมเป็นนี่ให้ดีกว่าลองดูว่าเป็นไงเนาะ
ปีกายที่ผมก็ต่อยอยู่
ลองดูครับว่าผมจะไปจ่าลองดูครับเดี๋ยวผม
เบาๆนะเบาๆ
เบาๆครับ
เดี๋ยวครับขออนุญาตแป๊บนึงครับ
อันนี้มือครับมือ
ต่อยบนลงล่างลงล่างบน
โอ้โหขนาดนี้โอ้เก่งแล้วโอ้โห
บนแล้วก็ลงล่างล่างล่างแล้วก็บน
โอ้อะไรสุดยอดเลยนี่เป็นมวย
นะครับ
นี่ก็
นี่ครับ
นี่ถ้าเข่าเขามาเยอะๆถอดลูกผ้าทางปากครึ่งจมูกครึ่ง ถอดผ้าออกฟันเลย เกงดังกับปากมันก็แตกสิ ลูกผ้าทางปากของ
หมอหนุ่มก็เป็นนักมวยเก่าแล้วครับอันนี้ใช้ได้ครับเป็นนักมวยเก่าเลย
แก้ไขไม่ตกก็ต้องถอดผ้า
เก่งเก่งใช้ได้เลยครับการต่อยด้วย
ฟันเลยครับ เก่งจมูกกับปากมันก็ต้องแตก
เอาอีกครั้งนะครับเดี๋ยวตีดูครับนี่
ไม่มีคนเดิมพันกับผม
เขาเก็บให้แล้ว
ให้กัปตันก็ไปแสดง
ไหน
กัปตันก็ไปแสดง
ทำไม
เพื่อมันจะได้ต่อย3 เดือนประกาศกับเมือง
ครับ
ศักดิ์สิทธิ์ลูกมันพูนตำบลขมิ้น
อีกครั้งนะ เอางั้นเลยพี่กัปตัน เอาไปจับ
กัปตันเพิ่งตื่น
เอาพี่ครับ ช่วยโชว์อีกหน่อยครับเอาแค่มือนะ มือต่อยมือต่อยมือ
หมอหนุ่มเลี้ยงน้ำกินหน่อยนะ
ต่อยที่มือครับต่อยที่มือ
ล็อกวนล่างวนวน
อ๊บแล้วก็โอ้โหแรงเยอะครับใช้ได้โอ้เก่งครับ
ถอดเท้าจากพัก ปากครึ่งจมูกครึ่ง
ไปครับเดี๋ยวเก่งครับเดี๋ยวเก่งขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้โหตาดูครับ
ลูกผ้าทางปากของศักดิ์สิทธิ์
อันนี้อายุเท่าไหร่ครับโทษทีครับโทษทีครับ
65ครับ
โอ้โหแข็งแรงผมยังไม่แข็งแรงระดับผม45เนาะ
เลี้ยงน้ำ
ผมจะต่อยปีนี้มัดครัวไม่ไป
สุดยอดครับแข็งแรงมากๆเลย
ติดต่อจากงานแข่งเรือศักดิ์สิทธิ์ต่อยไหมเอ้า
ขอบคุณครับผมครับ
ผมซ้อมก็สอบแล้วออกซ้ายได้
เก่งครับยอมรับ
แต่ว่าที่มัดขัวไม่ไป มันต่อยไม่ได้ปีนี้ล่ะ
โอ้คุณตา
มัดขัวไม่ไป
แข็งแรงครับ ขนาดแกต่อยทุก
ไหวครู ไหว้ครู คมซีหน้ายิงสอนบัตรตอนจะจบผมก็ไหว้ครูนกอินทรีทอง
นกกระยาง
ทองแล้ว สวมนวมจะต่อยเลยนะ พอตอนผมจะไหว้จบผมก็นกอินทรีทอง บินระบาย ทีวีช่องเจ็ดถ่ายผมทุกอย่าง
ครับ
สวยงามศิลปะ
ออกช่องเจ็ดนั่นแหละ
นกอินทรีทอง
ตอนนี้ออกช่องยูทูบ
คุณลุงชื่ออะไรครับคุณตาชื่ออะไรครับ
ป่าสิทธิ์ผมประคำมาเรียกขึ้นทองดีจากพ่อ
ครับครับ
สกุลแท้จากแม่ผมประคำ
ครับ
คุณตาเป็นนักมวยเหรอครับ
ป้าสิทธิ์อยู่บ้านคุณบก
คุณตาเป็นนักมวยเหรอครับ
เอาแต่ก่อนก็ต่อยมาตลอดปีกายเนี่ยผมก็ต่อย ต่อยงานแค่เรื่องเนี่ย
ออกช่องเจ็ดด้วยเหรอครับ
เอาเดิมพันเจ็ดมือส่งจักรถ่ายผมมันคู่ซกไม่เดิมพัน
อ๋อแล้ววันนี้
เขากล้าเขาย่านลูกผ้าทางป่าผม ศักดิ์สิทธิ์ลูก
แข็งแรงจริงครับ
แล้ววันนี้ที่มา
เอ้าผมดูทีวี
อ๋อ
ไปตรงซบมันผ่านไปตรงซบบนบกเขาคุยแต่เรื่องบ้านกกอกมันอยู่ไหน ผมเป็นหน่วยเจ้าหน้าที่กรมศิลป์ผมก็เปิดแผนที่มันอยู่ไหนล่ะ
ใช่
ก็เลยนำหน่วยนั้นแหละบัตรผมเนี่ย
ครับผม
บัตรผมนี่ก็หน่วยกรมศิลป์นี่
เมื่อกี้ต่อยโดนทุกจุดผมเลยครับเนี่ย
มีน้ำผมไปกรมศิลป์ผมก็ไป
นี่ใช่ไหมฮะ
นี่แล้วเป็นไงครับสุดยอดเลยไหมครับนี่
นี่ดีผมอยู่สำนักงานโพสานหินทอง
นี่ครับเห็นนะครับ
สงเนินหินทอง
ตาเดี๋ยวผมขอ
ไม่แน่จริงไม่โชว์
ทีนี้ช่องเจ็ดเขาก็ถ่ายผมอยู่
ตาเดี๋ยวผมขอดูหน่อยครับ ผมขอดูบัตรหน่อย
เวลาผมต่อยเมื่อยนะ
อ๋อนี่เป็น
บัตรหน่วยกรมศิลป์
หน่วยกรมศิลป์เนาะ
สำนักงานผมอยู่ขอนแก่น
โอเคขอบคุณมากครับ
สำนักงานผมอยู่ขอนแก่น
อ๋อครับ
ค่ายใหญ่ผม อยู่ขอนแก่น
ใครจะลองอีกเอา
เอาเลยครับ
นี่นะครับขอหน่อยนะครับขอหน่อย
ถือกล้องให้ลุงจิมมี่หน่อย
นี่นะครับ
เอาเลยครับ
ครับขอบคุณครับ
วัดโพสานหินทอง
ครับผมขอบคุณครับ
หน่วยกรมศิลป์ สำนักงานอยู่ขอนแก่น
ครับ
สำนักงานใหญ่ผม
แล้วคลิปนี้นะครับ
65เขามาติดต่อต่อยมวยนะมันต่อยไม่ได้มัดขัวไม่ไปมัดขัวไม่ไป
นั่นเลยครับ
ไม่ไป
แต่เก้าอาวุธเตะซ้ายที่มัดขัว
ครับครับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบไว้
มีการ
เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ